สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เม่าเฝ้ากราฟนะครับผมทุกๆช่องทางเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวางแผนเทรดทองนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม ก่อนอื่นเราก็จะย้อนกลับไปถึงแผนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหมครับ วันศุกร์ที่แล้วเนี่ยก็คือเราวางแผนโดยกำหนดจุดที่เราจะพิจารณา ก็คือ 2031.5 ราวๆเนี้ยนะครับ ว่าเป็นจุดที่ถ้าตลาดที่มี volume หลักอย่างเช่นตลาดอเมริกา ที่ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ย ถ้าเกิดว่าราคาสามารถปิดได้ต่ำกว่าเส้น trend line สีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็เราจะมองว่าเราจะเล่นหน้า sell นะครับ จะเล่นหน้า sell โดย ถ้าใครย้อนดูแผนของผมตั้งแต่วันพุธนะครับ ก็เราก็จะเริ่มเข้าออเดอร์กันตั้งแต่โซน supply แถวๆนี้นะครับนะประมาณ 3 40ถึง38 39 ประมาณนี้นะครับโซน supply แถวๆนี้นะครับ ที่เราวางแผนกันไว้นะครับซึ่งเนี่ยประมาณ 37ถึง39 ซึ่งเราได้วางแผนว่าเราจะเข้าไม้บริเวณนี้ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเห็นไหมครับ มันมีการขึ้นมาเนี่ย1ครั้ง 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ครั้งเนี้ยขึ้นไปไม่ถึงเนาะใช่ไหมครับ แต่ว่าเราถือไม้ตั้งแต่ตรงนี้มา แล้วผมบอกว่าผมจะออกออเดอร์เพิ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าช่วงตลาดมี volume เข้ามาเยอะๆ แล้วราคาปิดต่ำกว่า 31 ผมก็จะเข้าไม้เพิ่มนะ ซึ่งวันนั้นก็เข้าไม้ฝั่ง sell เพิ่มตรงบริเวณ 31 เนี่ยนะครับ เข้าเพิ่มมานะแล้วก็มาทำ full hedge ตรง demand zone ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็เป็นไปตามแผนทั้งหมดเลยก็คือ พอราคากลับขึ้นไปนะครับราคาช่วงประมาณ 2 ทุ่มเนาะช่วง 2 ทุ่มนะครับผมใช้ GMT บวก0นะ ก็คือตามเนี่ยคือแท่งนี้นะครับ ราคาปิดอยู่ที่ประมาณ 27 นะครับ ราคาปิดที่ประมาณ 27 เนาะแล้วถ้าเกิดว่าพอปุ๊บเราก็จะมองหน้า sell ละนะครับ พอกลับขึ้นไปเนี่ยเท่ากับมันกลับเข้ามาอยู่ในเทรนนะครับ พอราคากลับขึ้นไปเนี่ยผมก็ออกไม้เพิ่มมาเนาะตรงบริเวณนี้ประมาณ 30 นี่แหละ 30 ก็เก็บไม้เพิ่มมาไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ลงมาแล้วก็มาทำ full hedge ตรง demand zone ตรงนี้นะครับ ซึ่งจากแผนคราวที่แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ demand zone คราวที่แล้วเนี่ยก็ราคาไม่ได้หลุดไปต่ำกว่า 2020 เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามแผนที่เราได้วางไว้เนาะทีนี้นะครับเราจะมาวางแผนสำหรับสัปดาห์นี้กันนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตไปเช็คข่าวก่อนแล้วกันนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีข่าวสำคัญอะไรนะครับ ก็จะมีเป็นพรุ่งนี้นะครับที่จะมีข่าวกล่องแดงนะก็คือข่าวของ Core CPI นะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้คาดว่ากราฟก็อาจจะไม่ได้วิ่ง รุนแรงมากนักนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่แผนของเรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันจันทร์เนาะ ราคาก็ยังอยู่ในโซนที่เรากำหนดไว้อยู่ทีนี้ผมขออนุญาตย้อนกลับไปดู day นิดนึงนะครับ ไปดู day นิดนึง อันนี้ supply ที่เดี๋ยวลบไปก่อนก็ได้ครับอันนี้ที่เราตีขึ้นมาเมื่อกี้ ดู day นิดนึงนะครับ day เนี่ยผมก็มองว่า ตอนนี้กราฟยังวิ่งแบบ พยายามจะเลือกทางอยู่นะครับเนาะก็วิ่งในกรอบ ที่ ไม่ทำ high นะครับแต่ว่า ก็พยายามดัน low ให้สูงขึ้นอยู่ นะครับก็พยายามดัน low ให้สูงขึ้น นะประมาณนี้ แต่ไม่ทำ high นะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าเขาพยายามบีบกรอบสามเหลี่ยมเพื่อ ให้คนเนี่ยพยายามได้ไม้ buy ที่สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ได้ไม้ sell ที่ต่ำลงนะครับแล้วก็รอทุบ ซึ่งตอนนี้ราคาก็ปิ่มๆอยู่บริเวณโซนล่างของ trend line เนาะถ้าเราตีขึ้นมาเนี่ยก็อยู่มีโอกาสที่จะแบบ หลุดลงไปเลยนะครับหรืออาจจะย้อนกลับขึ้นไป นะ test ต้านข้างบนนี้ หรือ test trend line ข้างบนอีกสักรอบก็ได้นะครับแล้วก็ค่อย เลือกทางอีกทีหนึ่งเนาะส่วนจะเลือกทางไหนเดี๋ยวเรามาดูใน time frame เล็กๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ต่อไปมาดู4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ผมก็ยังมองคล้ายๆเนี่ยกราฟ day นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตปรับแก้ไข trend line เนาะเดิมทีเนี่ยเรามองว่า time frame 4ชั่วโมงเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับโดย อาศัย2 trend line นี้เนาะ ปุ๊บทีเนี้ยอาทิตย์นี้อาจจะต้องปรับนิดนึงนะครับถ้ามองว่า อาทิตย์นี้ผมขยับ trend line แนวล่างออกมานิดนึงแต่ว่า ถามว่าก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เนาะผมมองว่า time frame 4ชั่วโมงเนี่ยยังเป็นขาขึ้นแต่ว่าตอนนี้ราคาเนี่ยเขามา อยู่โซนล่างนะครับถามว่าตรงนี้ไม่น่า sell นะ ยังไม่น่า sell ถ้าเกิดว่าใครจะเล่น sell เนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับใน time frame 4ชั่วโมงแต่ว่ากรอบของ time frame 4ชั่วโมงเนี่ยผมก็มองว่า demand อยู่ประมาณ14นะ2014โซน2014 2016นะครับไปจนถึงนี่เลยนะครับ2052 2055ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีกรอบ น่าเล่นอยู่ตรงนี้อีกกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเขาจะมา test ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบน นะครับ ตรงนี้นะก็ประมาณ 39 42 ซึ่งเป็นกรอบราคาเดิม ซึ่งมีการถ้าไปดู time frame เล็กๆเนี่ย มันก็จะมีการขึ้นมา test 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งถ้ากลับขึ้นมารอบนี้ผมมองว่าอาจจะเอาไม่อยู่ อาจจะขึ้นมา test แนวต้านบริเวณ 37 ตรงนี้เนาะแล้ว มาที่โซนเลยแล้วก็อาจจะขึ้นไปเลย ถ้าเกิดมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมให้เป็นสีขาวไว้ก็ดีกว่านะครับ เพราะว่า กลัวว่าเขาจะเอาไม่อยู่ นะครับ กลัวว่าเอาไม่อยู่ ตรงนี้เอาไว้พิจารณาแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าราคา ไม่ผ่านโซน ตรงบริเวณ 39 42 นะตรงนี้นะครับ ก็อาจจะ ลอง test ไม้หนึ่งนะครับ เบาๆ ลองดูนะครับ ถ้าราคากลับขึ้นมาเนาะ test ไม้หนึ่งตรงนี้ นะครับ แต่ว่าถ้ากรอบหน้าเล่นก็คือ 14 ถึง 52 แต่ถ้าราคาหลุดจาก 14 นะครับ ก็มานี่เลย 2,000 2,300 เนาะแต่ว่า ผมมองว่าอาจจะ down ไปถึงนี่เลย เพราะว่ามันต่ำมาโซนล่างแล้วตอนนี้นะครับ ผมว่า 2,300 2,900 แล้วกัน2,001อ่ะ 2,600 ขออนุญาตแก้ไขนะครับ 2,001 ราคานี้2,100 2,600 น่าจะประมาณนี้นะครับ ราคาน่าเล่นเนาะ ที่น่าจะเอาอยู่ ซึ่งตรง 2,001 ถึง 2,600 นะมันใกล้แนวจิตวิทยา 2,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่มาถึงใกล้ๆ 2,000 แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ อาจจะกลับขึ้นไป test ตรง demand zone อีกสักรอบหรือ test trend line ก่อนที่จะลง ถ้าเกิดเขาจะเลือกทางลงจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูใน time frame ย่อยๆอีก เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยเนาะ volume ก็ไม่เยอะ ผมกลัวว่าอาจจะยังไม่ถึงเนาะตรงนี้อาจจะเล่นในโซนเนี้ย 14 ถึง 40 ประมาณนี้นะครับ มาดู time frame 1 ชั่วโมงอีกทีหนึ่ง Time frame 1 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือแผนคราวที่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ เดิมออกก่อน ทีนี้พอเรามาดู 1 ชั่วโมงอ่ะ ผมว่ากรอบหน้าเล่นอ่ะ ก็โอเคอยู่นะครับ เห็นไหมครับ คือราคาตรงนี้ที่เราตีกรอบสีขาวไว้ใช่ไหมครับ ที่ time frame 4 ชั่วโมง คือมันมีการมา test ใน time frame เล็กๆอ่ะ อันนี้คือ 1 ครั้งแล้วเนาะ ที่ขึ้นมาเล่นตรงโซนนี้ 1 ครั้ง 2 ครั้งใช่ไหมครับ ครั้งที่2เนี่ยเราขึ้นไปเล่นกรอบบนด้วย คือ คนที่ได้ไม้ sell สมมุติได้ไม้ sell แบบยอดเนี่ยโดนเคลียร์ไปแล้ว นะครับ เพราะเขาอาจจะขึ้นมากิน SL หรืออะไรต่างๆ แล้วก็ลงมานะครับ ลงมาเนาะ ลงมานะครับแล้วก็ยังไม่ดันขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ ก็ พอเคลียร์เสร็จแล้วก็ลงมา ลงมา เคลียร์คนตรงนี้ด้วยนะครับ นะเคลียร์คนที่อาจจะได้ไม้ buy โซนนี้นะครับแล้วก็ได้มาราคานี้ จนถึง 2020 เนาะ แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ใน demand zone ตรงนี้นะครับแล้วก็ใกล้ๆกับ trend line สีฟ้าเห็นไหมครับ trend line สีฟ้าก็คือ trend line ของ 4 ชั่วโมงใช่ไหมครับ trend line 4 ชั่วโมงเนาะ ทีนี้เนี่ย ก็ ผมยังมองเหมือนเดิมอยู่นะครับตอนนี้เนาะของ1ชั่วโมงเนี่ย1ชั่วโมงเนี่ยก็ยังมองว่า ตอนนี้ ยังเป็นแนวโน้มในเทรนขาลงอยู่นะครับในเทรนขาลงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามวันนี้ น่าเล่นก็คง time frame 1ชั่วโมงนะครับและกรอบที่น่าเล่นก็คือ14จนถึง42ถ้าใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ เนาะแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติเขาขึ้นมา test ตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันอาจจะ เอาไม่อยู่หรือเปล่าเพราะว่ามันมีการ test หลายครั้งแล้วนะครับถ้าเกิดเขาอยากจะขึ้นมาข้างบนนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาวางแผนกันเลยแล้วกันนะครับใน time frame 1ชั่วโมงว่า เราจะเอายังไงดีนะครับวันนี้ใช่ไหมครับถ้าสมมุติ เขาจะลงเนาะเขาจะลง เอาลงก่อนนะครับเขาจะลงผมคิดว่า นะ อาจจะ test ที่แนวรับตรงนี้นะครับขึ้นไป แล้วก็ลงมาเล่นโซน 1 ครั้งหรือถ้าเกิดว่า มีอะไรพิเศษก็อาจจะลงมาถึงตรงนี้เลย นะครับผม อันนี้ถ้ามองลงนะครับมองลงเนาะอาจจะมา ตรงนี้ทีนี้ถ้าสมมุติมองขึ้นเหมือนกัน มองขึ้น นะครับถ้าจะขึ้น วันนี้เขาอาจจะ ขึ้นไป เทสตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะย่อลงมานิดหน่อย ไม่ผ่านรับนี้นะครับแล้วก็อาจจะขึ้นไป เทสตรงนี้ ถ้าจะขึ้นนะครับ ผมมองแบบนี้ เพราะฉะนั้นราคาที่เราน่าจะพิจารณาก็คือบริเวณนี้นะครับ24นะถ้า ตลาดมี volume นะครับช่วงตลาดมี volume ก็คือช่วงตลาดอเมริกาเข้าเนี่ย แล้วราคาปิดเหนือกว่าหรือต่ำกว่า บริเวณจุดนี้ประมาณ24เนี่ย ก็เราค่อยพิจารณาเลือกฝั่งเล่นก็ได้นะครับค่อยพิจารณาเลือกฝั่งเล่นผมสมมุติว่า นะครับ สมมุติว่าช่วง 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยราคา ช่วง 2 ทุ่มครึ่งหรือ 2 ทุ่มไปแล้วเนี่ย ราคาปิดเหนือ 2024 เราอาจจะพิจารณามองว่า ถ้าเกิดกราฟมีการขึ้นไปและย่อลงมาที่โซน นะครับ โซนก็คือ 2020 ถึง 2023 อาจจะพิจารณา buy นะครับ buy ขึ้นไป นะ เพราะว่าเขามีโอกาสอาจจะมา test แนวต้านแถวๆนี้ 34 นะครับ 37 แล้วก็ไปที่โซน ที่ supply zone ตรงนี้นะครับ หรือนะครับถ้า ช่วงที่ตลาดมี volume ปิดต่ำกว่า 24 ก็อาจจะมองว่าเขาอาจจะ มาเล่นนะครับ ย่อลงมาเล่นในโซนล่างก็คือ 2014 ถึง 2016 หรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็คือ ตรงบริเวณ 2001 ถึง 2006 ซึ่งผมให้กรอบถึง 2006 เพราะว่าราคาเคยลงมาแตะครั้งหนึ่งเนาะ ราคาเคยลงมาแตะแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ตรงบริเวณโซนนี้นี่นะครับ ตรงก็คือแท่งนี้ ตอนนั้นคือราคาต่ำสุดอยู่ที่ 2001.895 นะครับ จุด895 เนาะ ราคาเคยต่ำสุดมาถึงตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสอาจจะมาไม่ถึง แต่ว่า มา ที่โซน ได้นะครับ หรือเพราะว่ามันไม่มี volume เนาะวันนี้ก็อาจจะมองว่าอาจจะมาไม่ถึง อาจจะเล่นแค่กรอบ 14 ถึง 16 นะครับ ทีนี้ไปย่อไปอีกนิดนึง ลองดู time frame 15 นาที time frame 15 นาที อ่ะ time frame 15 นาที ถ้าสีเหลืองนี่คือ trend line ของ 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ ตอนนี้ผมก็มองเห็นไหมครับ คือถ้าเรามามองใน time frame 15 นาทีอ่ะ ไอเส้น trend line ของ H4 อ่ะ มันก็ยังรับเอาอยู่อยู่นะ ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ก็วิ่งอยู่ในโซน demand zone เนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่หลุดราคาอย่างที่บอกไปก็คือ 24 อ่ะ 24 อ่ะ ผมไม่ 24 แล้วกันเนาะมอง ถ้าราคาไม่ขึ้นไปเหนือ 24 อ่ะ วันนี้อาจจะมาเล่นโซนล่างก็ได้นะครับ แต่ถ้าราคาหลุดขึ้นไปแล้วอ่ะ ถ้าจะให้ชัวร์เลยอ่ะ นะครับ ขึ้นไปเคลียร์ ขึ้นไปปิดแท่งเหนือ 26 ถ้า time frame เล็กคือ 26 ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอปรับนะครับ H1 ผมมองว่า 24 อาจจะใกล้ไป นะครับ อาจจะต้องขยับมาดู ประมาณ 26 แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณ 25.5 แล้วกัน ถ้าราคาขึ้นมาประมาณโซนนี้เพราะว่าผมอ้างอิงตาม time frame 15 นาทีเนาะ time frame 15 นาทีเนี่ยก็คือถ้าเกิดเขามีโอกาสขึ้นมา test ตรงประมาณนี้ นะครับ ทำลายแนวต้านตรงนี้นะครับ แล้วย่อลงมาที่เส้นอย่างเช่น เส้น trend line อย่างเช่น 24 23 24ก็อาจจะลองเข้าได้นะครับ ลองเข้าดู ลองเข้าฝั่ง buy ดูนะครับ เนาะ โอเค นะครับ เพราะฉะนั้น แนวทางการเทรดก็อาจจะมองที่ 1 ชั่วโมงเป็นหลักนะครับ เพราะว่ากราฟวันนี้อาจจะวิ่งไม่เยอะเท่าที่ควรเนาะอันนี้คือคาดเดานะครับ แต่ว่าราคาที่น่าสนใจก็ อาจจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่แนว มันมีแนวต้านตรงนี้เนาะ มีแนวต้านตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะขึ้นมา test ตรงแนวต้านตรงนี้ ถ้าเกิดปิดเหนือหรือต่ำกว่า 25 นะครับ ผมคิดว่าราคาน่าสนใจ เนาะตรงนี้นะครับ โอเค งั้นสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ